เปรียบก็เหมือนกับวัยรุ่นคะนองรัก เที่ยวเรื่องรักชำนาญเรื่องเซ็ก หลายคนก็ประลองศึกมีโอกาสได้ฝึกซ้อม แต่ถ้ามือใหม่ประสบการณ์น้อย ต้องมาถามกับผู้ที่มีประสบการณ์
นี่ ขุนศึกผู้ฝึกม้า คุณหมอพันศักดิ์สุกฤกษ์อยู่กับเราครับสวัสดีครับ
นะคะ คุณหมอพันศักดิ์สุกฤกษ์ค่ะ
สวัสดีครับสวัสดี
คุณหมอ
สวัสดีค่ะ
ครับ
ไปตะเวนมาแล้วทั่วประเทศหลายสถาบันด้วยนะฮะ
ใช่ค่ะ
เป็นไงบ้างครับวัยรุ่นไทยชอบอยากรู้อยากเห็นปัญหาเรื่องเซ็กตรงไหนบ้างครับ
ถ้าเกิดเรานั่งมองนะวัยรุ่นไทยยุคไหนมันก็เหมือนกันวัยรุ่นผู้ชายเนี่ยอยากรู้อยากเห็นอันดับแรกทำยังไงของรักของหวงมันถึงจะใหญ่เบ้อเริ่มเทิมเพื่อจะใช้งานได้ดีเพราะผู้ชายชอบนึกว่าถ้ายิ่งใหญ่ยิ่งทำงานได้ดี
ครับ ครับ
ดังนั้นก็มาอย่างนั้นอันที่สองทำยังไงผมจะทำให้เธอรักผมและยอมเป็นของผมอันนี้ดูเล็กโพลสำรวจมานะครับ11 ปีติดต่อกันไม่เคยเปลี่ยน
อันนี้จริงอันนี้จริง โอ
ค่ะ
นะครั้บฝ่ายหญิง
ฝ่ายหญิงมีอะไรบ้างคะอาจารย์
นะอันดับแรกก็จะถาม รู้ได้ยังไงว่าเขารักเราจริง
โอ
อืม
นะอันที่สองเนี่ยเดี๋ยวนี้เนี่ยพอรักจริงแล้วมันก็ต้องมีการทดสอบว่ารักจริงหรือเปล่าโดยก็ต้องมีการสัมผัสทางกายที่ลึกซึ้งวัยรุ่นเดี๋ยวนี้เขาก็ว่าตามผู้ใหญ่เพราะ
้
ครับ
นั้นผู้หญิงก็มักจะถามว่า
ค่ะ
จะปฏิเสธเขาอย่างไรนี่มีข้อดีตรงนี้นะแต่ก่อนตอนดูเล็กโพลสำรวจใหม่ๆเมื่อ10
อืม
ปีที่แล้วเนี่ยผู้หญิงถามว่าทำยังไงเขาถึงจะรักเรา
อืม
มีอะไรกันครั้งแรกจะเจ็บไหม
อืม
ทำยังไงถึงจะไม่ตั้งท้อง
อืม
อืม
ค่ะ
คือเมื่อ10 ปีที่แล้วในวัยรุ่นผู้หญิงยอมแน่นอน
ยอมยอมยอม
<laughs>
ยอมแน่นอนนะครับทีนี้หลังจากเรารณรงค์เรื่องเพศศึกษานะครับหลังจากไอ้ข้อมูลพวกนี้ออกไปเนี่ยรณรงค์เรื่องเพศศึกษาเดี๋ยวนี้เด็กวัยรุ่นผู้หญิงถามว่าทำยังไงถึงจะปฏิเสธเขาได้แต่ปัญหาอยู่ตรงนี้
ค่ะ
ถามว่าเนี่ยหนูไปอยู่กับเขา2 ต่อ 2แล้วเขาขอให้หนูมีความสัมพันธ์ที่ลึกซึ้งหนูจะปฏิเสธเขายังไงผมก็ตอบสั้นๆง่ายๆก็จะอยู่กับเขา2 ต่อ 2สักก็หมดเรื่อง ซึ่งมันตอบได้แต่มันทำไม่ได้
อ่า
อะฮะ
นะครับเพราะฉะนั้นเรื่องต่างๆพวกนี้เราต้องรู้ว่าวัยรุ่นเนี่ยเขาอยากรู้อยากลองแต่
ครับ
ค่ะ
ปัญหาที่มันตามมาตอนนี้ก็คือวัยรุ่นเราตอนนี้เนี่ยอยู่ในระหว่างสับสน
อืม
เพราะว่าเห็นไหมครับเดี๋ยวนี้มีแต่ข่าวเลิกกันเห็นไหม
อ่า
ดาราเลิก
อืม
เออใช่
กันอะไร
อือ
ใช่
เลิกกัน
ฮึค่ะ
ใช่ใช่
นะครับเพราะว่าวัยรุ่นกลุ่มนี้เนี่ยเจริญเติบโตมาในท่ามกลางพ่อแม่ซึ่งไม่มีเวลาดูแลพวกเขา
อืม
เพราะนั้นเขาก็เจริญเติบโตเขาขึ้นมาเองใช่ไหมครับเขาก็หล่อหลอมโดยข้อมูลต่างๆจากสังคม
ครับ
แล้วเราดูสิเดี๋ยวนี้นะครับโทรศัพท์มือถือใหม่ดีกว่าเก่า วิทยุเครื่องใหม่ดีกว่าเครื่องเก่าโทรทัศน์เครื่องใหม่ดีเครื่องเก่าแฟนใหม่ก็น่าจะดีกว่าแฟนเก่า
แฟนใหม่ดีกว่าแฟนเก่าอืม
คำตอบก็คือเดี๋ยวนี้วัยรุ่นเนี่ยอยู่ในวัยที่อยากลองของใหม่ไปเรื่อยๆเพราะว่าสังคมเราทำให้เขาสับสนจาก
ค่ะ
น่า
วัตถุนิยม
น่าเป็นห่วง
เพราะฉะนั้นจริงๆก็คือเขาเรียนรู้และอยากจะรู้เรื่องเพศเนี่ยมันมาทุกยุคทุกสมัยอย่างที่อาจารย์ว่าใช่ไหมคะแต่ว่า
ใช่ครับ
ข้อมูลที่จะให้ความรู้เรื่องเพศที่จะช่วยเขาใช้ในชีวิตเขาได้เนี่ยอาจารย์คิดว่าไงคะเท่าที่
อืม
คืออย่างนี้
ได้พบกับวัยรุ่นเนี่ยค่ะ
เดี๋ยวนี้ก็ยังมีข้อดีอย่างตรงที่ว่าทั้งภาครัฐภาคเอกชนทุกคนเนี่ยก็ร่วมมือกันที่จะให้ความรู้ทางด้านที่ถูกต้องกับเขา
ค่ะ
ครับ
เพราะว่าข้อมูลทางด้านที่ไม่ควรจะทำเนี่ยมันออกมาเยอะเหลือเกินแล้วเขาสื่อได้ง่ายมากทั้งอินเทอร์เน็ตทั้งหนังสือ
ค่ะ
ครับ
นั้นตอนนี้เรากำลังน้ำดีไล่น้ำเสียเพื่อที่เมื่อเขาผ่านยุคนี้ไป
อืม
ไปสู่ยุคทำงาน แล้วเขาจะมีคู่ครองเป็นตัวเป็นตนใช่ไหมครับ
อืม
พอยุคนั้นเนี่ยเขาจะได้มีความรู้ว่าไอ้การมีความสัมพันธ์ที่ลึกซึ้งเนี่ยทำยังไงมันถึงจะมีความสุข
ค่ะ
ครับ
ทำยังไงมันถึงจะต่อเนื่องทำให้ชีวิตครอบครัวยืนยาว เพราะเราก็รู้ใช่ไหมครับว่าการอารมณ์นั้นมันเป็นพื้นฐานชีวิตคู่
อืม อืม
ค่ะ
ถูกไหมครับการมีความสัมพันธ์ที่ลึกซึ้งทางกายของชายและหญิงเนี่ยมันเป็นการบอกรักด้วยภาษากาย
อืม
ถูกไหมครับ
อืม
ซึ่งถ้าเกิดนั่งมองจริงๆนะ
ครับ
ค่ะ
วันนี้เราก็คุย Data ข้อมูลก็ต้องเอาไอ้โพลที่เขาออกที่ผมบอกว่า10
ค่ะ
ปี 10 ปีแรกเนี่ยนะครับดูเล็กโพลเขาทำมาเรื่องเกี่ยวกับ sexual health
ค่ะ
หรือว่าสุขเพศบางคนเรียกว่าสุขภาพทางเพศอะไรเนี่ยเอา
อ่า
ค่ะ
ข้อมูลทั้งหลายออกมาที่ตะกี้เราพูดนิดหน่อยเนี่ย
ครับ
ตอนนี้เนี่ยเขาต้องข้ามต่อไปแล้ว
เอ๊ะเป็นยังไงฮะ
ว่าทำยังไงเนี่ยมันถึงจะมีสัมพันธภาพที่ยืนยาวและมีความสุขเพราะนั้นไอ้
อ๋
อ๋อ
สโลแกนที่เขาเรียกว่ารักสุขสมชีวิตสดใส
อ อะฮะ
มันก็เริ่มเข้ามา
อ่า
แต่คำว่ารักเนี่ยว่ามันมีคำในวงเล็บว่าร่วมอยู่ข้างหน้า
อ๋อ
นึกออก
<laughs>
<laughs>
ไหมครับ
รักร่วมรักเออ
เพราะว่าเวลาเรานั่งมองเนี่ยชาวบ้านชอบพูดคำว่าร่วมเพศ ซึ่งผมไม่ค่อยจะชอบมากนัก
ค่ะ
โอ้
ถึงแม้ว่ามันจะตรงประเด็นเลยเนี่ยเพราะว่าถ้าเกิดเราแปลนั่นก็คือภาษาอังกฤษว่า
ครับ
sexual intercourse
อืม
แต่ถ้าเกิดเราเอาคำที่น่ารักน่ารักที่ฝรั่งเขาใช้คือ making love เนี่ย
ค่ะ
มันต้องแปลว่าร่วมรักใช่ไหมคุณฮาร์ท
อืม ร่วมรัก
ใช่
เพราะว่า love มันคือความรัก
ใช่ใช่
ใช่
ใช่
เขาต้องบอกว่าเอ๊ะเนี่ยมันถึงต้องมาพูดถึงคำที่เขาเรียกว่า sexual well-being เดี๋ยว
โอ้
อืม
นี้ไม่ว่าเราไปทางวงการไหนเนี่ยชะลอแก่เขาพูด
ค่ะ
wellness well-being
well-being
อ่า
ใช่
นะคนทั่วไปก็ต้องพูดถึงสุขสบาย ผมใช้คำว่ามันเหมือนสุขสบาย
ค่ะ
อืม
ถูกไหม
ทีนี้จากวัยรุ่นเขาจะโตไปยังไงคะอาจารย์เพื่อจะเรียนรู้ที่อาจารย์ว่าทั้งเรื่อง sexual wellbeing เพื่อจะไปมีชีวิตรักที่สดใสต่อไปคือเรียนทั้งเรื่องรักเรื่องเซ็กส์ในชีวิตเขาเนี่ยค่ะ
เพราะฉะนั้นถ้าเกิด เราทำให้เขามีความรู้ว่าเขาจะดูแลสุขภาพตัวเองยังไงนะครับเขาควรจะมีความสัมพันธภาพต่างๆเป็นอย่างไร
ค่ะ
ครับ
เพื่อที่ว่าเวลาเจริญเติบโตผ่านวัยรุ่นเข้าไปสู่วัยทำงาน จะมีคู่ครองเป็นตัวเป็นตนแล้วเนี่ย
อืม
ค่ะ
เมื่อมันเกิดปัญหาทางเพศ ปัญหาทางด้านความรัก ปัญหาทางด้านจิตใจ ปัญหาทางด้านสัมพันธภาพเนี่ย เขาจะทำไงเขาจะเอาตัวอะไรมาเชื่อมกัน เขาจะมองอะไรเป็นหลักนะครับคือทุกอย่างเนี่ยบางคนก็นั่งมองว่ารักเฉยๆได้ไหมมองตากันบอกว่ารัก มันก็ไม่รู้ว่ารักจริงหรือเปล่า <laughs> ซื้อของขวัญวันเกิดให้ก็ได้ไหม หรือว่าต้องผมขอคุณแต่งงานแบบคุณบอลเงี้ยลงไปคุกเข่านาตาลียื่นให้แล้วว่าขอแต่งงาน อันนี้รักจริงไหมมันต้องมีการหลายวิธีการ
เออ
แต่ในที่สุดเมื่อสองคนอยู่ด้วยกันเนี่ยในท้ายที่สุดก็ต้องมีความสัมพันธ์ที่ลึกซึ้งทางกาย
น่ะ
ซึ่งเดี๋ยวนี้วัยรุ่นเนี่ยก็มีกันแล้วก็เปลี่ยนกันไปเรื่อยๆไอ้การเปลี่ยนกันไปเรื่อยๆนั้น
ใช่ อืม
ถ้าถามว่าผู้ใหญ่มองไงผู้ใหญ่มองก็ด้วยความกังวล
อืม
เพราะว่าบางทีเขามีความสัมพันธ์กันแล้วเนี่ยเขาไม่ป้องกันตัวเอง
อืม
ถูกไหมครับเราต้องนั่งมองว่าประเทศไทยเราเนี่ยข้อดีก็คือว่าการใช้ถุงยางอนามัยมากขึ้นมากขึ้นมากขึ้นเรื่อยๆจนกระทั่งเดี๋ยวนี้เนี่ยนั่งมองว่าผู้ชายที่มีความรับผิดชอบเนี่ย
ครับ
ค่ะ
เวลาจะมีความสัมพันธ์ที่ลึกซึ้งกับผู้หญิงเนี่ยเขาจะต้องใช้ถุงยางอนามัยก่อนละ ซึ่งก็เริ่มดีขึ้นแต่ก็ยังน้อยถ้าเราทำให้เกิดความเข้าใจพวกนี้เนี่ยเมื่อเขาพัฒนาผ่านไปถึงวัยรุ่นตอนปลายหรือตอนที่เขาเริ่มทำงานแล้วเนี่ย
ครับ
อันนี้ก็ part ที่อาจารย์พูดเรื่อง
มันก็จะดีขึ้น
sexual wellbeing เหมือนกันคือการที่จะเรียนรู้ว่าความสัมพันธ์ที่มันจะถูกต้องหรือที่มันจะ
ใช่ครับ
well-being เนี่ยควรจะต้องดูแลตัวเองอย่างไร
ใช่คือคำว่า well being เดี๋ยวเราต้องนั่งมองนะมันเป็นความสุขสบายบางคนสุขเฉยๆอาจจะไม่สบาย
ค่ะ
อืม
บางคนสบายอาจจะไม่มีความสุขแต่ถ้าสุขสบายเนี่ยมันเป็นความสุขเต็มที่เลย
ครับ
เรานึกถึงคนสองคนเนี่ยถ้าเกิดว่ามีความรักกันแล้วมีความสัมพันธ์ที่ลึกซึ้งนะครับเขามีงานวิจัยนะหลายปีแล้วผมจำไม่ได้พอดีผมอยู่กับดูเด็กสโพมานานนะครับ
ค่ะ
วิจัยเนี่ยเขาทำแบบคนที่จะมีความสุขจากการมีความสัมพันธภาพที่เรียกว่าร่วมรักเนี่ย
ครับ
มันต้องพร้อม ก็คือพ่อแม่ยอมรับ สังคมทั่วไปยอมรับไม่ใช่แอบแอบซ่อนๆมีถ้าแอบแอบซ่อนๆมีเนี่ยกลัวตั้งท้องสิวก็ขึ้นประจำเดือนก็ไม่มาเรียนก็ไม่รู้เรื่องอะไรต่างๆใช่ไหมแต่ถ้าเกิดว่าทุกคนพร้อมโอวันนั้นมันก็สามารถที่จะมีกระบวนท่วงท่าลีลาลักษณ์ที่ปรารถนาที่ปรับปรุงปรุงแต่งมันก็จะเกิดความสุขสมร่วมกันเมื่อเกิดความสุขสมร่วมกันระหว่างชายหญิงมันก็จะหลั่งสารแห่งความสุขพอหลั่งสารแห่งความสุขขึ้นมาผู้หญิงก็หน้าตามีน้ำมีนวลผ่องใสฮอร์โมนออกมาดี
ค่ะ
ถูกไหมครับไอ้ต่างๆพวกนี้ถ้าวัยรุ่นเขาเข้าใจเขาก็จะผ่านเข้าไปได้ดี